ท่านอธิบดีกรมการข้าวคุณณัฐกิจของทิพย์วันนี้ตัดสินใจเปิดแถลงข่าวแบบเปิดใจนะคะก่อนหน้านี้ยังไม่ค่อยเห็นท่านได้ให้สัมภาษณ์เท่าไหร่เห็นแต่ภรรยาท่าน
ใช่ครับ
ก็ว่ากันว่าอุ้ยภรรยาท่านเนี่ยใจเด็ด
อืม
เจอท่านอธิบดีเข้าไป มีคนแซวนามสกุลท่านของทิพย์บอกของจริง <laughs> ของจริงท่านเดือดมากนะคะบอกว่าที่ทำเนี่ยล่อซื้อตั้งใจล่อซื้อเพราะผมแค้นแค้นมากผมไม่ได้ทำผิดมาทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงแล้วก็บอกศรีสุวรรณเนี่ยรุ่นน้องผมถ้าเป็นสมัยก่อนนะรุ่นน้องมอแม่โจ้ใช่ไหมโดนก้านกล้วยรอบสระแน่ๆวันนี้ นัดสื่อมวลชนมาแถลงเลยนะคะท่านผู้ชม รายละเอียดน่าสนใจมากมายเริ่มตั้งแต่ว่าท่านอธิบดีบอกว่า ข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆจนนำไปสู่การจับกุมแก๊งรีดไถเนี่ย ท่านอธิบดีบอกผมรวบรวมข้อมูลกับภรรยาผมสองคนนะ ทีมงานรัฐมนตรีทีมงานที่ปรึกษารัฐมนตรีไม่มีใครรู้เรื่องแสดงว่านี่เป็นสาระสำคัญที่ท่านตั้งใจจะมาแถลงเพราะเปิดมาปุ๊บท่านพูดเรื่องนี้เลย ที่ปรึกษารัฐมนตรีไม่มีใครรู้เรื่องหรอกนะที่ไปออกข่าวกันว่าคนโน้นคนนี้มารู้เรื่องไม่มีมีแค่ผมกับภรรยาเท่านั้นแหละ หลังจากนั้นถึงได้มีตำรวจที่ไปปรึกษากับตำรวจด้วยถ้าจะมีคนอื่นมีอยู่วันเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน วันนั้นวันเดียววันนั้นน่ะผมมายอมรับ ผมชวนพี่หมูไป ท่านผู้ชมคะพี่หมูเนี่ยชื่อจริงชื่อคุณสุธีนะคะเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวทำนองที่ว่า คุณหมูสุธี คือบางคนให้ข่าวนะ พา ท่านอธิบดีภรรยาไปบ้านคุณศรีสุวรรณแล้วมีการจ่ายเงินที่บ้านคุณศรีสุวรรณข่าวบางแหล่งข่าวบอกว่าที่ปรึกษาท่านนี้เป็นคนบอกให้จ่ายเรื่องจะได้จบ วันนี้ท่านอธิบดีบอกว่าไม่จริงเลย พี่หมูไม่ได้บอกให้จ่าย ผมเป็นคนชวนเขาไปเพราะผมรำคาญใจ ผมรำคาญใจว่ามีบัตรสนเท่มาร้องเรียนมีคนจะมาเรียกรับเงินจากผมทั้งที่ผมไม่ได้ทำผิดผมรำคาญใจและผมไม่มีผู้ใหญ่ที่ไหนที่จะพาไปเป็นพยานด้วย ผมก็เลยชวนพี่หมูไปบ้านศรีสุวรรณกับผมกับแฟน ไปกันสามคนแต่ไม่ได้ไปจ่ายเงินผมไปเพราะว่าผมต้องการจะไปถามว่าผมไม่ผิดจะมาร้องเรียนผมได้ยังไงผมไม่พอใจผมถึงไปบ้านเขา ศรีสุวรรณเป็นรุ่นน้องผมที่แม่โจ้ผมถึงคิดว่าผมจะไปหาเขาเองที่บ้าน ยืนยันวันนั้นไม่ได้จ่ายเงินพี่หมูก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ผมเลยตัดสินใจไปบ้านศรีสุวรรณจันยา นะฮะไปกับ พี่หมูบอกตรงๆเลยไปกับพี่หมูพี่หมูไป ผมไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่ไหนไปผมก็ไปกับพี่หมูกับแฟนผมสามคน ไปในฐานะที่ว่าศรีสุวรรณเนี่ย เป็นรุ่นน้องผม รุ่นน้องผมที่สถาบันแม่โจ้ นะผมก็ไป มันจะเอายังไงกันแน่ ไปเนี่ยไม่ได้ไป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 เรียกให้ว่าเฮ้ยต้องไปเคลียร์เรื่องจ่ายเงินนะไม่ใช่ผมไปถามว่าทำไมต้องร้องเรียนผม ผมผิดอะไรก็คุยกันเข้าใจนะก็คุยกันเข้าใจ หลังจากนั้นผมก็กลับมาผมก็ทอดทิ้งเวลาไปเลยผมไม่สน แค่นั้นเองพี่หมูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยไม่ได้จ่ายเงินจ่ายทองจ่ายอะไรนี่ออกจากปากผมจริงนะไม่ได้โกหกไม่ได้ไป เจรจาเรื่องการจ่ายเงินจ่ายทองอะไรทั้งนั้นไม่เกี่ยวกัน
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมคะถ้าหากว่าเราเอาไทม์ไลน์กลับมาดูนะคะเมื่อวานนี้ที่เราให้ผู้ชมดูนะคะไทม์ไลน์การจ่ายเงินเนี่ยค่ะ อันนี้ข้อมูลที่ได้จากที่ปรึกษาทางกฎหมายของท่านอธิบดีคุณดนุเดชสิริวงศ์ตระกูลที่วันก่อนออกมาให้ข่าว ท่านอธิบดีปฏิเสธไทม์ไลน์แรกนะคะยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ว่าไปจ่ายเงินหลักแสนที่บ้านศรีสุวรรณยืนยันอันนี้ไม่จริงไม่มีการจ่ายเงินแต่อันอื่นๆวันนี้ท่านไม่ได้พูดถึงนะคะอันอื่นๆท่านไม่ได้พูดถึงคือหลังยี่สิบแปดพฤศจิกายนเนี่ย มันมีอีกวันหนึ่งคือยี่สิบธันวาคมนั่นคือวันที่คุณศรีสุวรรณและคุณเจ๋งดอกจิกไปแถลงข่าวและมีพาดพิงมาถึงกรมการข้าวนั่นคือยี่สิบธันวาคมหลังจากนั้นถึงเริ่มมีการโอนเงินจ่ายเงินยี่สิบเอ็ดธันวายี่สิบสามธันวาหกมกรายี่สิบหกมกราอันนี้อธิบดีกรมการข้าวไม่ได้ปฏิเสธนะ
อืม
แต่ครั้งอื่นๆน่ะมันไม่ได้มีการ มีคนพาไปจ่ายเงินที่บ้านอ่าเพราะฉะนั้นอันอื่นท่านไม่ปฏิเสธท่านปฏิเสธอันนี้ ไม่ได้มีการพาไปจ่ายเงินที่บ้านศรีสุวรรณหนึ่งไม่ได้มีการจ่ายเงินสองคนพาไปเขาก็ไม่ได้จะพาไปจ่ายเงินก็คือจะบอกว่าที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงและสหกรณ์ที่ชื่อคุณหมูสุธี ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินเรียกรับเงินผมชวนเขาไปให้ไปเป็นพยานให้ผมด้วยซ้ำเพราะผมไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหนนี่ค่ะ หลังจากนั้นท่านอธิบดีณัฐกิจก็ไล่เรียงต่อไปนะคะบอกว่าหลังจากนั้นพอเขาแถลงข่าวแล้วมาพาดพิงผม วันนั้นเลยนะวันเดียวกับที่เขาแถลงข่าวอ่ะ เขาโทรหาผมแต่เผอิญคืนนั้นผมสวดมนต์อยู่ท่านเป็นคนชอบสวดมนต์มาก สวดมนต์วันละชั่วโมงนะ
ครับ
สวดมนต์เช้ากลางวันเย็นบอกคือตอนนั้นผมสวดมนต์อยู่ผมไม่ได้รับสายผมโทรกลับเขาก็ไม่รับเช้าวันรุ่งขึ้น เขาโทรมาอีกบอกขอกินกาแฟด้วยคุณศรีสุวรรณอ่ะ
อืม
ผมเลยบอกได้มาสิผมสั่งลูกน้องติดกล้องวงจรปิดทั้งกรมเลย ให้เขามากินกาแฟกับผม ผมแค้น ผมไม่ได้ทำอะไรผิดจะมาเรียกรับเงินผมแบบนี้ได้ยังไงผมก็เลยวางแผนกับภรรยากันสองคนคุยกันว่าเราลุยกันเองนะไม่ใช่ทีมงานรัฐมนตรีต้องเดือดร้อนเราก็พอมีเงินถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็จ้างทนายสู้พอรวบรวมพยานหลักฐานได้พักหนึ่งเราก็ไปหาตำรวจปปป
ผมบอกได้มากินกาแฟผมก็สั่งลูกน้องผมติดกล้องวงจรปิดทั้ง ทั้งกรม เข้าใจเนาะเออ ก็มันแค้นไงก็ไม่ผิดนี่มันแค้นไงคนเรามันแค้นน่ะไม่ผิดแล้วมันยังบอกว่าไม่ผิดนะก็รู้ว่ามันแค้นแล้วมันต้องทำไมต้องทำตัวแบบนี้อีก
การ
ผมไม่ผิดอ่ะ
การให้เงิน
ผมมาล่อซื้อ ผมตั้งใจล่อซื้อเลยล่ะผมต้องการล่อมันผมบอกตรงนี้แหละผมไม่ผิดก็ต้อง อ่า ผมต้องการล่อมันเพราะว่ามันมันทำกับสังคมแบบนี้ได้ไง
หมายถึงว่าเป็นการให้เงินมากกว่าหนึ่งครั้งนั่นคือการล่อซื้อ
ล่อซื้อหมดอ่ะ ก็คนมันชั่วเยอะไง ก็คนมันชั่วเยอะอ่ะมันก็ต้องป้องกันไว้คน คนมันแอบอ้างมันเยอะ มันไปยังไงมายังไงจริงบ้างเท็จบ้างไม่มีเบื้องหลังไม่มีเกมการวงการเมืองอะไรเนี่ยผมไปล่อเขาอย่างเดียวนี่แหละ ไม่มีหรอกมันจะไปจัดฉากไงถามมาดิ กรรมใครกรรมมันเรื่องนี้แค้น เขาจะคำว่าแค้นไหม แค้นความเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการ กูบอกมึงแล้วว่ามึงอย่าทำมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นจริง มึงก็ยังทำอยู่ อย่างเงี้ยก็เตือนไปแล้วหมดนั่นแหละ ก็บอกเตือนแล้ว เตือนหมดแล้วเตือนเจอหน้ามันก็เตือนนะบอกเตือนตั้งแต่ยี่ยี่สิบแปดแล้วเตือนมาแล้วมึงอย่าทำมึงอย่าทำแล้วก็บอกไอ้มาวันที่ที่มาที่กรมก็บอกว่าอย่าทำอย่าทำมันไม่ใช่ความจริงทำแล้วสู้ตายนะบอกอันนี้ก็บอกกันแล้วนี่
นี่
แค้น
ผมแค้นมากมีบางช่วงบอกผมก็บอกหลายรอบแล้วว่าไม่มีทุจริตไม่มีทุจริตอย่าไปร้องอย่าไปตกเป็นเครื่องมือของคนอื่นพอคุยไม่รู้เรื่องก็ฟัดเลย <laughs> บอกอย่างนี้บอกผมอ่ะโกรธสิผมเป็นข้าราชการดีเด่นนะผมได้รางวัลครุฑทองคำนะผมหยิ่งในศักดิ์ศรีมาทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง แล้วประเทศเราจะมีคนอย่างนี้มีเรื่องอย่างนี้ได้ยังไงผมรำคาญใจและยอมรับผมอ่ะหัวร้อนผมเป็นคนหัวร้อนแต่ที่พูดนี่ไม่ได้โมโหสื่อนะผมเป็นคนอย่างนี้แหละเสียงดังฟังชัดแต่หัวร้อนทำอย่างนี้ผมไม่ยอม ยืนยันทำกันเองกับภรรยาสองคนภายหลังถึงได้ไปบอกกับตำรวจปปป เนี่ย ที่ปรึกษารัฐมนตรีอ่ะ
เออก้านกล้วยวิ่งรอบสระสามรอบแล้วแบบเนี้ย
ทีมงานรัฐมนตรีมารู้เรื่องหลังการจับกุมนะ พอเป็นข่าวแล้วผมยังต้องโทรไปกราบขอโทษท่านรัฐมนตรีขอโทษครับนาย ขอโทษที่ผมไม่ได้บอกนายล่วงหน้าไม่อยากให้ทีมงานนายเดือดร้อนเพราะผม
ผมยังไม่ได้เจอหน้ารัฐมนตรีเลยได้แต่ ไปกราบขอโทษท่าน นายครับ ผมกราบขอโทษนายด้วยที่ผมไม่ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดผมทำไปโดยที่ผมไม่ได้บอกใคร ด้วยความสัตย์จริงผมกราบขอโทษท่านบอกนายก็บอกเออไม่เป็นไรทำไปแล้วก็ทำไป ก็ผมกราบเรียนว่านายอ่ะให้กำลังใจแล้วก็หลังจากนั้นนายก็โทรศัพท์มาบอกว่าเอาเป็นกำลังใจนะ เออเป็นกำลังใจแต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงนะเราต้องถูกสอบสวนทั้งหมด
<laughs>
อืมทีเนี้ยค่ะคือท่านอธิบดีกรมการข้าวท่านแถลงไปนะคะบางช่วงนักข่าวก็ถามเพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงกับข้อมูลที่แหล่งข่าวบางคนออกมาให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ยกตัวอย่างเช่น นักข่าวท่านหนึ่งถามเลยว่าเอ๊ะแต่ว่าเมื่อวาน คุณดนุเดชสิริวงศ์ตระกูลซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายและเป็นทนายความของท่านอธิบดีเนี่ยบอกเอาไว้ว่าวันแรก ที่ไปบ้านศรีสุวรรณวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนนั่นน่ะไปจ่ายเงินกันหลักแสนนะคือเกินหนึ่งแสนเกินหนึ่งขีด
อืม
อันเนี้ยคุณดนุเดชเป็นคนพูด คือนักข่าวก็ซักเลยก่อนจะไปฟังท่านอธิบดีนะลองฟังเสียงเมื่อวานนี้ก่อนที่ที่คุณดนุเดชพูดเชิญค่ะ
มีร้องมาระบุชื่อนายสอก็ปรึกษาว่าอย่างนี้แสดงว่าต้องต้องมีคนจะต้องกลั่นแกล้งละต่อมาปุ๊บก็มีที่ปรึกษากระทรวงเกษตรได้เรียกเขาไปพบก็ก็ไปชี้แจงชี้แจงว่าท่านอธิบดีเนี่ยตัวท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแล้วก็ที่ปรึกษาคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวไปเคลียร์บ้านสอดีกว่าไปคุยกับสอดีกว่าก็ตกลงท่านก็แนะนำว่าเราให้เขาไปซะมันจะได้เรื่องเรื่องมันจะได้ยุติลงให้เขาไปเพราะมันมันก็อยู่อยู่หลักหกกันแหละนะยอมไม่ไปก็คิดว่าจะจบทีนี้ก็ไม่จบอีกโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็บอกชื่อ
นั่นแหละค่ะสาระสำคัญที่คุณดนุเดชพูดเมื่อวานก็คือที่ปรึกษา กระทรวง เป็นคนบอกให้ไปจ่าย จ่ายจะได้จบ
อืม
วันนี้นักข่าวถามเรื่องนี้อธิบดีบอกว่า ไม่รู้เขาจะพูดยังไงไม่รู้แต่ต้องฟังจากปากผมผมยืนยันว่าไม่มีการจ่าย
ท่านค่ะกรณีวันที่ ยี่สิบแปด พยค่ะ สรุปแล้วยืนยันว่าได้มีการจ่ายเงิน
ไม่มีมันจะไปเอาเงินที่ถ้ามันมีแล้วมันจะไปร้องผมทำไมอ่ะ
แล้วทำไมถึงเมื่อวานทนายดนุเดชอะค่ะ
ไม่รู้อ่ะเขาจะพูดอะไรยังไงไม่รู้แต่ต้องฟังจากปากผมฟังจากปากผมนะการเขียนข่าวนี้ต้องฟังจากปากผมเลย เออต้องเขียนแบบที่ผมพูดวันนี้นะห้ามบิดเบือน เออมันไม่ได้มีถ้ามันมีแล้วมันจะร้องผมทำไมอ่ะ
ครับไปเจอท่านศรีสุวรรณประมาณกี่ครั้งครับก่อนที่จะเกิดเรื่องครับก่อนที่ท่านจะไปบ้านท่านศรีสุวรรณ
ผมไปครั้งเดียว
ไปครั้งเดียว วันนั้นเพราะว่าเราแค้นเราเลยตัดสินใจไปเลย
ผมผมไปครั้งเดียว หลังจากนั้นผมก็ไม่รู้ เพราะผมมอบให้แฟนผมไป เขาจะคุยกันยังไงไม่รู้
นั่นแหละค่ะแล้วท่านอธิบดียังบอกด้วยว่าคุณดนุเดชไม่ใช่ที่ปรึกษาทางกฎหมายของผมนะ
อืม
อ้าวนักข่าวงงเลยทีนี้
เออ
อ้าวแล้วยังไงทำไมเขามีข้อมูลหลักฐานในคดีอะไรเป็นฉากๆเลย
แล้วคุณดนุเดชเนี่ยตีคู่มากับคุณนายเลยนะ
เออ
มากับภรรยาท่านเลยนะ
ให้ข้อมูลเยอะกว่าคุณนายด้วยซ้ำบางช่วงท่านอธิบดีบอกว่า
ใช่
ผมอ่ะก็แค่ว่าพอดีเคยให้เขาไปแจ้งความแทนเท่านั้นแหละเพราะว่าวันนั้นผมไม่ว่างผมไม่มีเวลาแต่หลังจากนั้นเป็นเรื่องของผมกับภรรยาทำกันเองกันหมด
อืม
นักข่าวก็แย้งอีกเอ้าแต่คุณดนุเดชเขามีข้อมูลหลักฐานทุกอย่างเลยนะ ก็เขาไปวันจับด้วยไงก็ก็ข้อมูลก็ได้จากตำรวจตำรวจมั่ง
อืม
ก็ไม่ต้องได้จากผมแล้วนี่ไปวันจับมันก็มีข้อมูลกันหมด นักข่าวงงรอบที่หนึ่ง หลังจากนั้นนักข่าวถามต่ออีกเออแต่ว่ามันเหมือนกับมีคลิปเสียงอะคลิปเสียงที่มีคนที่เขาโทรคุยกับภรรยาท่านน่ะแล้วเขาบอกว่าผู้ใหญ่บอกให้จ่ายจะได้จบ อันนี้ท่านอธิบดีก็ตอบนะแต่เราย้อนไปฟังคลิปเสียงที่ว่านี้กันก่อนค่ะ
เอ่อเจ้านาย เจ้านายเขาว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อเจ้านายไหนหมายถึงผู้กองใช่ไหม
ใช่เจ้านายธรรมนัสอะค่ะ
เอาเอาเจ้านายเขาว่า อ่าเอาตามที่พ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 ี่สสลาว่าให้จบจบไปเสีย จะได้ไม่มีเรื่องมัวหมองฉันก็พูดแล้วก็กล่าวว่าเอาตามนั้นไปไปจบจบไปเก่งช่วยหน่อย
นั่นล่ะค่ะอ้าวทีนี้ท่านอธิบดีบอกว่าเขาก็แอบอ้างผู้ใหญ่ไปอย่างนั้นแหละแอบอ้างผู้ใหญ่ให้ผมกลัวไงฟังเสียงท่านอธิบดีดูนะคะ
อธิบดีคะแต่ภรรยาอธิบดีบอกว่าผู้ใหญ่บอกว่าให้ใจจ่ายไปเถอะเรื่องมันจะได้จบ
ก็รู้ได้ยังไง มันไม่ใช่คุณไปกูบอกไม่ใช่ก็คือไม่ใช่แล้วไปถามเรื่อยเปื่อยได้ไงลูก เออมันการให้ข่าวคนเขียนเขียนเนี่ยผมเนี่ยผมยังไม่ทำอะไรเลยคุณก็เขียนไปจนหมดแล้ว เออปล่อยมันไม่ใช่ฟังผมฟังผม ฟังผมฟังผมฟังผมคลิปเสียงเนี่ยมันเป็นการ เขาเป็นการแอบอ้าง เข้าใจไหมคนเป็นการแอบอ้างไอ้คนที่มาที่คดีกับผมเนี่ยเป็นการแอบอ้างผู้ใหญ่ เข้าใจคำว่าแอบอ้างผู้ใหญ่ไหมอ่าเพื่อจะให้ผมเนี่ยเกรงกลัว แอบอ้าง
ต่อรองทำไมอ่ะ
ก็ไม่ต่อรองได้ไงก็ต้องก็เป็นหลักฐานจะจับมันจะไปให้มันหมดเลยเหรอเงินน่ะแล้วยาวที่ไหนไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าล่ะเออก็ต้องต่อรองถึงที่สุดยืดระยะเวลาที่สุดในการล่อซื้อที่คุณรู้ไหมคุณต้องยืดระยะเวลาที่สุดคุณต้องทำให้เนียนที่สุดหลักฐานแน่นที่สุดคุณถึงจะจับเขาได้ ไม่ใช่ว่าไปถึงแล้วจับเลยไปจับได้ไงเขาก็สวนกลับที่ตำรวจเขาจะอยู่ยังไงอ่ะ จริงไหมเออนี่มันเป็นเรื่องจริง นะ
เอาตอนแรกบอกว่าภรรยา
ไม่ได้ไม่ ไม่ได้ไม่ได้โกรธอะไรนะอันนี้อันนี้สไตล์เป็นอย่างนี้นะถ้าคุณ เข้าใจคำว่าสไตล์กันพูดไหม
คือในการแถลงข่าวนะถ้าถ้าท่านผู้ชมว่างนะไปย้อนดูได้นะคะไลฟ์แถลงอรรถรสจริงๆคือท่านอธิบดีท่านท่านมี
อรรถรส
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ลีลา
เออมีลีลาแล้วมีหลายแง่มุมให้ได้เห็นน่ะ
สไตล์
เออจังหวะบางมุมเหมือนจะดุท่านก็ดุใช่ไหม สักพักท่านก็ขำเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็หัวเราะเสียงดัง
ท่านสามารถดึงอารมณ์กลับมาแล้วขำได้แล้วบอกว่านี่คือสไตล์
ใช่ เป็นสไตล์สไตล์ผมเป็นแบบนี้แต่ที่ที่ที่เป็นสาระนะก็คือว่าท่านผู้ชมเห็นไหมคะเมื่อกี้นักข่าวซักกันใหญ่เลยอ่ะ
อ่า อืม
อ้าว แต่ว่าคลิปเสียงมันมันบอกอย่างนี้ค่ะอ้าวแต่ทนายท่านบอกอย่างนี้ค่ะ บางช่วงท่านอธิบดีบอกว่านักข่าวเนี่ยเขียนข่าวกันดีๆอย่าบิดเบือน
นักข่าวไม่ยอม
นักข่าวเถียงกันใหญ่เลยไม่ยอม
คือมันมาจากคลิป
บิดเบือนอะไรคะคลิปเสียงมันเป็นอย่างนี้ค่ะบางคนบอกว่าก็ ที่ปรึกษาทางกฎหมายท่านบอกอะครับ
อืม
จังหวะเป็นอย่างนี้ทีนี้พอท่านแถลงข่าวจบ